สวัสดีครับ ร้านบีพระเครื่อง มาย อมูเลต ดอท คอม ในวันนี้จะขอนำเสนอ พระผงสมเด็จซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่อเนื้อเชื้อไข ของพระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหม ที่ได้สร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆัง ได้บรรจุกรุเอาไว้ที่ วัดบางขุนพรหมหรือวัดใหม่อมตรสนะครับ พระชุดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยหลวงปู่ลำภู แห่งวัดใหม่อมตรส บางขุนพรหม โดยท่านได้นำ พระผงสมเด็จ นะครับ ทั้งพระที่แตกหัก และผงเก่านะครับ ในช่วงที่มีการเปิดกรุที่วัดอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อย ได้นำมวลสารเหล่านั้นนะครับ มาเป็นมวลสารหลักในการจัดสร้างพระพิมพ์สมเด็จพิมพ์ต่างๆขึ้นใหม่นะครับโดยอาศัย ลักษณะแบบพิมพ์ของเก่าที่มีอยู่เดิมนะครับ ก็จะมีพวกพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์พิมพ์เส้นด้ายอกครุฑเศียรบาตรฐานแซมฐานคู่ ปกโพจันทร์ลอยอะไรอย่างนี้นะครับ พระของหลวงปู่ลำภูนี้ จะมีลักษณะ พิเศษนะครับ ก็คือ จะเป็นพระที่กดตัด ด้วยมือนะครับ ตัดขอบข้างด้วยมือเป็นการสร้างแบบพระโบราณนะครับ แล้วก็มีคราบฝ้ากุทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เนื่องจากว่าพระของท่านเมื่อ ในชุดแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง พอสร้างเสร็จปุ๊บท่านก็เอาบรรจุเข้าในกุที่เป็นกระถางต้นไม้บ้าง เป็นเพดานโบสถ์บ้างนะครับ พระก็จะมีคราบผิวคล้ายๆกับ บางขุนพรหมนะครับ ก็คือมีคราบ น้ำมันระเหยออกมา มีคราบฝ้าดินจับเป็นนวลๆอยู่ตามผิวนะครับ แล้วก็อาศัยการพิจารณาแบบพิมพ์ รวมถึงการตัดขอบข้าง ก็จะพอรู้ได้ว่าเป็นพระของหลวงปู่ลำภูนะครับ โดยที่พระรุ่นแรกของท่านนั้นยังไม่มีการประทับยันด้านหลังนะครับ ลักษณะด้านหลังจะมีการหดตัวอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นเอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้ของท่านนะครับ รุ่นปี สองพันห้าร้อยสอง หรือพระรุ่นแรกของท่านนี้จะมีหลังเป็นคลื่นนะครับ พอดูโดยรวมแล้วก็จะเห็นเป็นคลื่นๆ จริงๆก็คือเป็นแอ่งเล็กๆๆๆๆเกิดจากการหดตัวของมวลสารนะครับ รวมกันแล้วก็เป็นคลื่น พระของท่านมีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับ โดยเฉพาะพระพิมพ์ใหญ่จะมีค่อนข้างมาก แล้วก็ท่านจะสร้างพระมาต่อเนื่องนะครับ มาอีกหลายปีเลยทีเดียวโดยในพระรุ่นหลังๆของท่านนี้จะทำจะใช้การกดด้วยเครื่องนะครับจะใช้เครื่องกดแล้วก็มีการประทับยันด้านหลัง นะครับอย่างตัวอย่างอันนี้เป็นต้นเป็นพระพิมพ์ที่ใช้ วิธีการผลิตแบบกดเครื่องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็นพระรุ่นแรกๆนะครับในยุคต้นของท่านปี สองพันห้าร้อยสอง ก็จะใช้การตัดขอบข้างด้วยมือนะครับ พระมีด้วยกันหลายบล็อกโดยเฉพาะพระพิมพ์ใหญ่นี้น่าจะมีเป็นสิบบล็อกนะครับ ก็ มีลักษณะต่างๆทั้งเกศจดซุ้ม เกศทะลุซุ้มนะครับพระขนาดใหญ่ขนาดเล็กแล้วก็มีทั้ง เป็นเนื้อขาวแล้วก็เนื้อใบลานนะครับ ก็ มีการแยกรุ่นแยกปีอย่างคร่าวๆนะครับในปัจจุบันก็มีการประกวดพระของท่านถ้าเป็นงาน เฉพาะเนี่ยก็จะมีเป็นโต๊ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นงานที่รวมไปกับของอันอื่นก็จะมีรายการแซมอยู่ในชุด พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ ในรายละเอียดของแม่พิมพ์นะครับในคลิปต่อๆไปเราจะได้นำเสนอในส่วนของแบบพิมพ์ต่างๆของ พระสมเด็จหลวงปู่ลำภูชุดปี สองพันห้าร้อยสอง นี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ